ถ้าคุณได้ขึ้นรถไฟขบวนนี้ อีก 42 ปีต่อมา คุณอาจกลับออกมาเหมือนเดิม แต่โลกได้เปลี่ยนไป ในปี 2492 รถไฟด่วน F626 พร้อมผู้โดยสาร 120 ชีวิต ได้มุ่งหน้าเข้าสู่อุโมงค์ในอิตาลี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เมื่อขบวนรถค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไป หมอกขาวหนาทึบปกคลุม ทุกอย่างเงียบสนิท แล้วรถไฟทั้งขบวนก็หายไปไม่มีร่องรอย ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ปี 2535 รถไฟ F626 ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่สถานีเดิมในสภาพเหมือนเดิม ผู้โดยสารทุกคนหน้าตาไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่คนเดียว ราวกับว่าพวกเขาเพิ่งเดินทางมาจากเมื่อวาน รัฐบาลอิตาลีสั่งปิดข่าวในทันที ผู้โดยสารถูกแยกตัวสอบสวน ไม่มีใครรู้ว่ารถไฟถูกเก็บไว้ที่ไหน มีเพียง2คนที่หนีออกมาได้ และเรื่องราวของพวกเขาก็น่าขนลุกกว่าที่คิด เมื่อรัฐบาลสั่งปิดข่าว หนังสือพิมพ์อิตาลีก็พยายามที่จะขุดค้นออกมา ในที่สุด หนังสือพิมพ์โรมโตรีที่ขายดีมาก ก็สามารถไปคว้าเอาเทปของมาริโอ ฟันซินีช่างเครื่องรถไฟขบวนนี้มาตีแผ่ได้ ซึ่งมีข้อความดังนี้ ขณะที่ขบวนรถเคลื่อนเข้าไปในอุโมงค์นั้น ไม่นานนักก็มีหมอกสีขาวหนาลอยฟ่อง สมองก็รู้สึกปั่นป่วนไปหมด จากนั้นก็หมดสติไป ไม่รู้สึกตัว มาได้สติอีกที ก็เมื่อรถขบวนรถไฟออกมาจากอุโมงค์แล้ว เราคิดว่าเวลาคงจะห่างกันไม่ถึงนาทีดี แต่ที่ไหนได้ เมื่อขบวนรถของเรากลับมาถึงสถานีโบล็อกนาถึงได้ทราบว่าได้ห่างกันถึง 42 ปี นี่คือสิ่งเดียวที่เรารู้ และมีผู้โดยสารอีก2คน ซึ่งเป็นชาวต่างประเทศ ได้หลบหนีการให้การ คืออดอล์ฟ โรเนอร์ เป็นชาวเยอรมัน กับบาติน บาเรต ชาวแอฟริกาใต้ สำหรับโรเนอร์ มีนักข่าวอิตาลีได้โทรศัพท์ไปหา ได้หลอกถาม โดยอ้างว่าเป็นผู้โดยสารรถด่วนนั้นด้วยกัน โรเนอร์ได้เล่าว่าชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปมาก ตอนที่เขาหายไปพร้อมกับขบวนรถไฟนั้น เขาอายุเพียงแค่ 30 ปี มีลูกชายอายุ 10 ขวบ เดี๋ยวนี้ลูกชายผมอายุ 52 แล้ว อ้วนและเป็นโรคหัวใจ ส่วนภรรยาผมก็ย่างเข้า 70 แล้ว กำลังเป็นโรคเบาหวาน ส่วนผมกับอายุเพียงแค่ 30 ปีเท่านั้น เท่ากับเมื่อปี 2492 และนี่ไม่ใช่แค่การหายไป แต่เป็นการเดินทางไกลกว่าที่คุณคิด เรื่องราวเหล่านี้เป็นความลึกลับของโลกที่อธิบายได้ยาก มันคือรถไฟทะลุมิติ หรือว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป หรืออาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในอุโมงค์นั้น แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องนี้เกิดจากอะไรกันแน่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเล่าเรื่องหลอนๆของคุณให้เราฟังกันหน่อยนะคะ